ภาษาเหนือวันละคำนะเจ้า นี่เจ้านะ เมื่อดูหญ้าจียอบหรือไมยราบยักษ์ที่บ่ได้เอ่ยถึงไมยราบยักษ์หรือหญ้าจียอบเหล่านี้นะเจ้า ภาษาเหนือวันละคำวันนี้อีกหนึ่งคำนะเจ้า ก็คือคำว่าล้ำฮ้ายล้ำเหลือนะเจ้า คำว่าล้ำฮ้ายล้ำเหลือเนี่ยมีความหมายตรงกับภาษาไทยก็คือเกินไปนั่นเองนะ คำว่าเกินไปเนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงว่าเรานับอะไรแล้วมันเกินนะแต่มันเป็นอาการเกินไปนะ นะถ้าหน่อยเข้าใจไม่ผิดนะมันน่าจะตรงกับประเด็นนี้นะ ก็เหมือนอย่างบางทีอ่ะ เราจะผ่านที่ตรงนั้นเราจะผ่านไปบ้านหลังเนี้ยนะ ทีนี้ว่าบางทีเพื่อนฝูงเราเนี่ยเขาจะฝากของไปแต่เราขี้เกียจรับฝากอย่างเงี้ย เราก็ไม่ยอมให้เขาฝากไปนะ ถ้าเขามารู้ทีหลังว่าเราจะไปตรงนั้นจริงๆแค่เขาฝากของไปแล้วเรา ไม่ยอมรับฝากไปให้นะนะ เขาก็จะพูดนะว่าล้ำฮ้ายล้ำเหลือฝากไปแต่อี้บ่ได้ก็บ่ฮับฝากนะ หรือแม้กระทั่ง การที่เราจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเหมือนกับปฏิเสธความช่วยเหลือก็ใช่นะเพื่อนๆจ๋านะ เหมือนอย่างบางครั้งอย่างเงี้ยอะ เพื่อนเราเขาอาจจะลำบากใช่ไหมอะแม้แต่ญาติพี่น้องเราเขาลำบากลำบากด้วยหลายๆเรื่องนะบางเรื่องเลยบางทีเราช่วยเขาได้นะ แต่ว่าเรากลับไม่ช่วยอย่างเงี้ยเราก็จะถูกคนอื่นเขาตราหน้านะหรือประณามเรานะว่า ล้ำฮ้ายล้ำเหลือขนาดเป็นปี้กันน้องกันยังบ่ช่วยนะ ความหมายหน่อยว่ามันน่าจะประมาณเหมือนกับว่าเออ แล้งน้ำใจก็ใช่นะแล้งน้ำใจเกินไปนะ ใช้กับคำว่าแล้งน้ำใจเนี่ยถือว่าโอเคสุดยอดแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะภาษาเหนือเนี่ยบางคำเนี่ย เราเอาไปเปรียบเทียบกับภาษาไทยหรือภาษาราชการเนี่ย มันก็ได้หลายอย่างนะเหมือนคำว่าล้ำฮ้ายล้ำเหลืออย่างเงี้ยนะ ล้ำฮ้ายล้ำเหลือหมายถึงคำว่าเกินไปนะ คำว่าไม่มีน้ำใจนะ มันก็แปลได้ทั้งสองอย่างนะเพื่อนๆจ๋านะเพราะว่าบางทีหน่อยก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ มันอย่างหน้าปัจจุบันโอ๊ยตายละเทศบาลประกาศเสียงตามสายละ ติดเข้าไปในนี้ไหมอะไม่เป็นไรเนาะนิดเดียวเองเนาะ ก็เหมือนอย่างบางทีอย่างเงี้ยนะ แทนที่เราจะไปโน่นมานี่เราจะพา เพื่อนเราติดรถไปเราก็ไม่ทำอย่างเงี้ยนะเขามารู้ทีหลังเขาก็จะมาต่อว่าเราอุ้ยล้ำฮ้ายล้ำเหลือจะไปตรงนั้นแต่แต่ขอติดรถไปยังเหมือนติดนะคำว่าล้ำฮ้ายล้ำเหลือมันก็ประมาณว่าเกินไปไหมแหลงแล้งน้ำใจไหมนะ แต่มันไม่ถึงขั้นเห็นแก่ตัวนะคะเพื่อนๆจ๋านะ นี่ก็ฝากภาษาเหนือวันละคำนะคะไว้อีกหนึ่งคำนะ ก็คือคำว่าล้ำฮ้ายล้ำเหลือนั่นเองนะจ๊ะ สวัสดีนะเจ้า